เพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ดื่มไวน์วันละหนึ่งแก้วจะช่วยเรื่องคงความหนุ่มสาวประโยคนี้นะครับเป็นเรื่องจริงครับ ประโยชน์ของการดื่มไวน์มันจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนบำรุงหัวใจบำรุงสมองได้ดี และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับมันยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระการดื่มไวน์นั้นน่ะดีครับแต่ผมต้องบอกนะครับว่าการดื่มไวน์นะครับมันมีข้อเสียสำหรับไวน์ปัจจุบันครับอันที่หนึ่งเลยครับไวน์เนี่ยมันมีแอลกอฮอล์ครับสำหรับแอลกอฮอล์นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ออกมาบอกเลยครับว่ามันไม่มีปริมาณหรือโดสที่ปลอดภัยนะครับเท่ากับเราดื่มไปปริมาณหนึ่งแก้วหรือนิดหน่อยก็ส่งผลเสียกับร่างกายเราแล้วครับอันที่สององุ่นแดงเดี๋ยวนี้นะครับการเพาะปลูกจะใช้ยาฆ่าแมลงนั่นเองครับงานวิจัยของทางประเทศฝรั่งเศสนะครับพบว่าไวน์ที่มีการเพาะบ่มหรือผลิตมาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีสารปนเปื้อนพวกยาฆ่าแมลงตะกั่วและก็โลหะหนักครับในเครื่องดื่มไวน์เนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Resveratrol ได้มาจากองุ่นแดงครับ Resveratrol คือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีการศึกษาวิจัยมาอย่างยาวนานตัว Resveratrol เป็นสารสกัดหนึ่งเดียวนะครับในกลุ่มวิตามินแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติสามารถกระตุ้นยีนที่มีชื่อว่า Sirtuin วันที่เกี่ยวข้องกับการยืดอายุของเซลล์ได้จริงครับและยังชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ครับตัวสารสำคัญในองุ่นแดงที่มีชื่อว่า Resveratrol ตัวเนี้ยมันเป็นสารสำคัญที่ดีมากๆนะครับสามารถนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์ป้องกันเซลล์มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงสามารถยืดอายุเซลล์ในร่างกายของเราได้นั่นเองครับเราสามารถสกัดสารสำคัญอย่าง Resveratrol นะครับออกมาจากเปลือกองุ่นแดงโดยที่ไม่เอาสารตกค้างหรือยาฆ่าแมลงและในท้องตลาดในปัจจุบันในรูปแบบอาหารเสริมครับก็จะมี Resveratrol หลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์ในรูปแบบรวมถึงเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการสกัด Resveratrol นั่นก็คือรูปแบบ Liposomal Trans Resveratrol ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆวิตามิน บี รวมปัจจุบันนะคนไทยขาดเยอะมากทำให้หลายๆคนมีอาการขี้หลงขี้ลืมสมองช้าเหน็บชาตาไวต่อแสงเครียดขี้หงุดหงิดนอนไม่หลับปวดหัวบ่อยผมร่วงเล็บเปราะใจสั่นเหนื่อยง่ายมือเท้าชาและปลายประสาทเสื่อมทั้งหมดนี้เกิดจากการที่ร่างกายของเราขาดวิตามิน บี รวมนั่นเองครับเพราะวิตามิน บี มันมีความสำคัญมากโดยเฉพาะในเรื่องของบำรุงปลายประสาททำให้ระบบประสาทในร่างกายของเราเนี่ยทำงานอย่างเป็นระบบผมจึงตัดสินใจนะครับนำ Liposomal Trans Resveratrol กับวิตามิน บี รวมในปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดไว้ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีชื่อว่า RB by เภสัชกร X เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อฟื้นฟูเซลล์ชะลอความเสื่อมของเซลล์ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้นเช่นระบบไหลเวียนเลือดหัวใจปอดตับไตและสมองยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองรวมถึงช่วยป้องกันโรคเสื่อมต่างๆอย่างเช่นไขมันในเลือดสูงความดันสูงเบาหวานแล้วก็โรคมะเร็งและยังช่วยผิวดีดูเด็กมีพลังงานในการใช้ชีวิตไม่เหนื่อยง่ายกว่าปกติซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเกิดจากผลลัพธ์การทาน RB by เภสัชกร X อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับตัว RB by เภสัชกร X ตัวนี้นะครับเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยเห็นผลลัพธ์ได้จริงไม่มีผลข้างเคียงทานต่อเนื่องในระยะยาวๆได้เลยครับมีการส่งตรวจโภชนาการและที่สำคัญครับผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาผมแนะนำเลยนะครับต้องทานนะครับตัว RB by เภสัชกร X ตัวนี้จำเป็นมากๆครับ